โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของ Keera นะครับ Water Dancer นะมาในธีมชุดว่ายน้ำนะครับอยู่ที่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะแต่เช่นเคยนะเราก็จะไม่ซื้อนะเราก็จะสุ่มนะฮะก็อยู่ที่กล่องสุ่มละห้าคูปองนะมาดูว่า skin นี้เราจะเสียกันกี่คูปองนะครับ ซื้อทีละ ทีละหกแล้วกัน ครับเลขนี้เลขมงคล มันจะเกินงบ มันเกินกูมันเกินงบแล้วแหละ เอ่อ เฮ้ย มาแล้ว อืม ไงล่ะ <laughs> โอเค อะไรเนี่ย ได้สองตัวเลยคืออะไรวะ มันเอามาให้เราสองตัวทำไมเนี่ย ตอนสุ่มไม่ออก ตอนออกออกสองตัว เอ่อ เหมือนดอยจะโดนกินไปนิดหน่อยนะ ตอนแรกดอยประมาณพันหนึ่งนะ มันหายประมาณสี่ร้อยกว่าเรียกว่าเพื่อคอนเทนต์แล้วกันแล้วก็ซื้อไปก็ได้ครับถูกกว่าเนี่ยถ้าดอยไม่ซื้อเนี่ยดอยได้แพ็คกับคู่ชุดเลยเนี่ย ก็ราคาเดิมเหรอ ไม่โดนลดราคาเหรอคือตอนนี้ดอยมี skin แล้วไง เนี่ยเราสุ่มชุดต่อนะครับ อ่าไปะ Water Lotus ก็คนละสีกันเหรอ หงุดหงิดแล้วนะเออแค่แหละ โอเค ชุดนี้แหละสีชมพูหน่อย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็ skin นี้เนี่ยรวมชุดตกแต่งเนี่ยดอยโดนประมาณเอ่อ หกร้อยเกือบเจ็ดร้อยปองนะประมาณนั้นแปดร้อยปองได้เกือบถึงแปดร้อยนะเจ็ดร้อยก็ถึงแปดร้อยนะครับประมาณนี้มาฮะมาสู่การรีวิวกันต่อนะฮะ นี่อันนี้มาในธีมชุดชมพูนะเป็นเงินดอยขอบ หนึ่งโอเคเรียบร้อย เนี่ยถ้าเป็นชุดนี้ก็จะเป็นแบบว่าหัวหัวเทานะแล้วก็เสื้อชมพูนะ นี่โอ้โหเงาอย่างสวย เงาเป็นแบบ น้ำเงาเงามาเลยนะฮะคือเพื่อนไม่ต้องช่วยเราขนาดนี้เพื่อนไปเถอะไปเถอะเราเราฟาร์มได้เพื่อน เพื่อน เพื่อนเขาเรียกเราเป็นลูกเลยวะ อะไรก็ได้ คือเราก็ปรับปั๊บอีกฝั่งมันหายอะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
You're the apple of my eye. Don't run from me!
ตาย เนี่ย เรียบร้อย
Mm. A little salty,
สวยอยู่นะ
a little sweet.
เปิดมาคีร่าได้ก่อนคือฟาร์มชิลละเพราะว่าเราจะแบบ
One is the real me.
เราจะเงินนำหน่อยๆละบวกสามร้อย first blood นะ
I want a hug.
โอเคฮะ
Sorry. Which one is the real me?
นั่งนี้สามเหลี่ยมสวยนะจริงๆ ไม่น่าได้นะก็
I'm coming for you.
น่าจะฟิกไปแล้วปะถ้าเราจะไม่ผิดเรียนนวดนี้นะ เสียมาแต่ว่าตีนี้ได้
Those who came between me and Sephera.
สวยฮะ ได้สองคิวได้หนึ่งมังกร ตัวนี้อัพสองนำนะสับคีร่านะครับเนื่องจากท่าหนึ่งมันไม่ได้เพิ่ม damage เยอะนะครับท่าสองค่อนข้างแรงมากนะ
I miss my mom's
เป็นเหตุผลที่ทำได้อัพท่าสองนำนะ
cooking.
ต้องบอกว่าท่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์การ การล่างเงา damage มันแรงเท่ากันเนี่ย
Mine.
ข้างล่างได้ไปเสียไปตัวหนึ่งนะ มีซาต้าไปปิดนะตรงนั้นเขาน่าจะได้ได้นะ
No one can stop love. I want a hug. Don't run from me. Where do you think you're going? Now you can be together
อู้ สตันสวยเพื่อนสตันสวยแต่กูจะตายละถอยเดียว
in hell. Dead wrong.
คือเล่นหวาดเสียวมากเลยเนี่ย ฟู่ ข้อดีอย่างที่ดอยมองว่าทำให้คีร่าใน meta นี้มันเก่งคือแม่งยังดูดเลือดได้นะ <laughs> คือปกติป่าใน meta นี้เนี่ยหลายๆตัวมันดูดเลือดไม่ค่อยเก่งนะแต่คีร่าเป็นตัวหนึ่งที่มีค่าเวทแวมไพร์ให้มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มเกม มาเล่นง่ายมากๆคือเป็นอารมณ์เหมือนแบบซิเนเทียสายเวทแหละ
You're the apple of my eye.
เรื่องความง่ายในการเล่นอะไรเงี้ยไม่ต้องมีปัญหาว่าเลือดจะหมดตอนไหนอะไรเงี้ย
Don't run from me.
ปั๊บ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  ข้อเสียงเดียวของคีร่าคือต้นเกมอ่อน กว่าจะแรงก็คือแบบต้องมีแบบดาบแซดเงี้ยเออเริ่มโหดละแต่คือก่อนมีดาบแซดนี่
Those who
ธรรมดาธรรมดา
Sephera all died.
แล้วก็ทักษะหนึ่งที่ดอยอยากให้คนเล่นคีร่าเป็นก็คือท่าสองแบบยืนแช่นะ ถ้าไอ้ท่ายืนแช่นี่ถ้าเกิดใช้ดีๆนี่ทำได้หลายอย่างมากเลยแต่ว่าต้องฝึกนิดนึงนะ มันไม่ได้ใช้ง่ายมาก
Coming for you.
เขาเห็นแล้วแหละ โอเคสวยฮะ
Ouch. That felt good.
แล้วก็ก่อนเวลาใช้ท่าเงาอ่ะกดผลิตก่อนตลอดนะครับก็เพิ่ม damage เนาะ อันนี้หมายถึงเวลาฟาร์มป่านะครับมันจะ ได้ damage
Wait to see what happens next.
damage มันจะนับจากผลิตด้วยนะอันนี้เผื่อบางคนลืมว่ามันแบบเออทำงานยังไงระบบท่าหนึ่ง งั้นข้างบนโดนมันเนี่ย
No one can stop love. Where do you think you're going? No.
มีคนมามา ครับ
For me.
ผมไม่น่ารอดโอ้โห ล้านตัวโอเคตายก็ได้ เยอะไปหน่อยเมื่อกี้ แรกนะเพื่อนได้นะ <laughs> เราก็โดนหนึ่งสี่ไปเลยเมื่อกี้โดนเซเนีย warp มาเติมนะ แต่ได้สองป้อมเนาะใช้ได้ใช้ได้ ตัวยอมรับได้นะช็อตนี้
Where do you think you're going?
เราได้ดาบแซดกันน่าจะเล่นง่ายขึ้น
I want a hug. Uh-uh.
แต่คีร่ายังไม่มี skin แพงๆป่ะถ้าดอยจำได้อันนี้น่าจะดูแพงสุดละเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแค่เอ่อ Valor Pass แต่ของ Valor Pass ก็สวยนะที่เป็นเอ่อฮาโลวีนนะครับแต่ร่างนี้น่าจะพิเศษกว่าตรงมันตกแต่งได้นิดนึง
Sorry. I'm coming for you. Your blood is mine.
An enemy has been defeated.
Where do you think you're going?
เกือบตาย
You have defeated an enemy. Enemy ultimate.
Which one is the real me?
Shut down.
Those who came between me and Sephera all died.
Your team has destroyed a tower.
Don't run from me!
เออลืมดูมีท่าวาร์ป
I miss
ไม่มีโอเค
my mom's
เช็คก่อนลืมลืมเช็คเรื่องมีท่าวาร์ปไหมจริงเป็นป่าที่เก่งนะแต่
cook.
ไม่รู้ทำไม
Where do you think you're going?
ไม่ค่อยไม่ค่อยขาย skin น้องออกจะน่ารัก เป็นตัวที่แบบอยู่ในป่ามาเก่งมาค่อน
You're the apple of my eye.
ข้างนานแล้วนะสำหรับคีร่าเนี่ย เป็นตัวที่โดน nerf น้อยนะถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆ
An ally has been defeated.
อารมณ์เหมือนซินเนเทียเลย แต่แต่พอโดนแบนบ่อยด้วยมั้งก็เลยทำให้แบบขาย skin อาจจะไม่คุ้มหรือเปล่า <laughs> นี่นะ มุดกัน
No one can stop love.
You have defeated an enemy.
Where do you think you're going?
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Sorry.
Enemy double kill.
I want a hug. I'm coming for you. Which one is the real me?
ทำไมญาติ เยอะจังวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห กูโดนเซเนียลล่อตลอดเลยว่ะ ไม่ค่อยดีเลย ไปวิ่งไล่ฆ่าใครโดนเซเนียลไม่ได้เลยเนี่ย damage ไม่พอนี่ต้องเก็บท่า ulti ไว้แบบใช้ตอนที่แบบกลางๆแล้ว เมื่อกี้เราเปิด ulti มาแต่ไกลแล้ว ulti มันหมดไวไป <laughs> โดนเขาล่อซื้อว่ะทำไงดีว่าเด burst ไม่ตาย ต้องคิดใหม่นะว่ามันมีเซเนียลรอตลอด กว่าเราจะแบบ burst ชุดเดียวตายนะต้องมีนูอะนะ แต่ว่าต่อให้มีเซเนียล warp มาก็น่าตายอยู่ดี
No one can stop love.
An ally has been defeated.
Blood is mine.
Enemy onslaught.
ไม่ตายว่ะขาดกระติดนึง
Your tower has been destroyed.
Don't run from me. I can't wait to see what happens next.
แบบปึ๊ดตึ๊บเลยว่ะ
I want a hug. Don't run from me. Dead wrong.
ตีดาร์กป่ะน่ะ
Those who came between me and Sephera all died.
จะจัดเลยเพื่อน
Sephera is I'm coming for you. Where do you think you're Going.
เสียนตียังเร็วเลยวะเมื่อกี้ ไปมา
Retreat!
มุมไม่ดีเลย
An enemy has been defeated.
โอ้ตายไปสาม
An ally has been defeated.
I want a hug.
ไปไปเตอร์
I miss
Enemy double kill!
my mom's cooking.
An ally has been defeated.
Uh-uh. I want a hug. No one can stop love.
ตรึงๆนะครับเกมนี้
Your tower has been destroyed.
Don't run from me.
น่าจะเสียดาร์กได้อยู่นะช็อตนี้
No, no, no.
ไม่ตีแฮะ
Your tower has been destroyed.
ไม่ตีได้อย่างเงี้ย ไม่เห็นนะ
I can't wait to see what happens next. No one can take my kill. I want a hug.
เตอร์ตายวะ ยังไงดีครับเนี่ย
Those who came between me and Sephera, I'm coming for you.
Shut down!
เฮ้ยย้อนย้อนย้อน
Enemy has been defeated!
เฮ้ยได้มาสี่แล้วเนี่ยไหวอยู่นะดีนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
วาร์ปอย่างนี้เลยเหรอ นี่ไปไปไปตีกลาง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 
Double kill!
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
No one can stop
Your team has destroyed a tower.
ก็จบได้เลยเนี่ย จี จีจ้า โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะฮะ
Victory!
Victory โอเคมีแล้วก็มีภาพเปิดตัวที่สวยกว่าปกติ ด้านล่างนี้โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวนะฮะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับการรีวิว skin Keera ในวันนี้เนาะก็หมายติดช่วยน้ำเรามองว่าเป็น skin ค่อนข้างสวยมากระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงกับ skin แบบฮาโลวีนนะแต่ดอยมองว่าอันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะแต่ถ้าใครอยากจะมี skin สวยๆสักอันนะดอยแนะนำให้ซื้อแบบการันตีไปเลยสองเก้าเก้าอันนี้ดอยโดนมาสี่ร้อยกว่าๆนะขาดทุนนะครับถ้าซื้อการันตีน่าจะถูกกว่านี้นะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสุ่ม costume หรือชุดเพิ่มเติมเนี่ยดอยเสียประมาณอีกประมาณ สามสี่ร้อย เหมือนกันนะเพราะงั้นก็ประมาณถ้วนๆประมาณแปดร้อยเนาะคูปองสำหรับ skin นี้นะครับประมาณนี้ นะครับก็สำหรับคีร่าใน meta นี้ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากในช่วง late game นะบอกได้เลยว่าแค่ถ้าผ่านต้นเกมไปได้แล้วเงินยังเท่าอยู่เนี่ย late game บอกได้เลยว่าแบกสบายมากสำหรับคีร่านะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากนะครับเข้า fight ได้บ่อยนะครับเข้าได้ง่ายนะมีรีเลือดนะครับอ่า damage ก็รุนแรงมากนะครับประมาณนี้แล้วกันครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน